ยอดใหม่ใบใหม่แสดงว่ารากฝอยเดินค่ะเพื่อนๆค่ะ พ่นเลย ติดดอกแล้วดอกไม่ร่วงติดผลแก้อาการพริกใบหงิกใบงอใบบิดเบี้ยวเสียทรงเกิดจากขาดแคลเซียมแล้วก็ยังเจอเพลี้ย ไฟลายแดงเข้ามากัดมากินนะคะเพื่อนๆโอ้ผักกินใบค่ะหวานกรอบรสชาติดีหนาวแล้วนะคะหากุหลาบมาปลูกกันนะคะเนื่องจากอากาศหนาวๆค่ะกุหลาบจะออกดอกได้ดีมากๆแต่ศัตรูพืชนะคะก็สำคัญเช่นกันเพลี้ยไฟลายแดงค่ะเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆแล้วรดที่หน้าดินอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็มาที่สวนเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยเพื่อนๆเราก็พรวนดินให้เรียบร้อยนะคะใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักทางดินด้วยนะคะเพื่อนจ๋าอยากให้มะเขือดกๆค่ะ นี่มีเพื่อนเกษตรที่น่ารักหลายท่านทำไมขอบใบเหลืองๆค่ะแม่ก้อยคือเพื่อนๆเจอแมงหวี่ขาวยาสูบค่ะเขาซุกอยู่ที่ใต้ใบค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ เราทำยังไงคะแม่ก้อยค่ะเราก็ฉีดพ่นสูตรนี้เลย
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรที่ง่ายที่สุดค่ะเทผงนี้1ช้อนพืชผักงามทั้งสวนนะคะเร่งดอกเร่งผลเร่งการเจริญเติบโตแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างใบหงิกงอมดแมลงเยอะทำสูตรนี้เลยค่ะเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยจ้า
ง่ายๆเหลือเชื่อเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติค่ะไข่ 1ฟองค่ะกระเทียมค่ะเปลือกไข่ค่ะผงชูรสจ้าโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะเครื่องดื่มชูกำลังค่ะกะปินะคะเร่งการแตกรากฝอยระเบิดรากระเบิดหัว
นี้นะคะ
อันดับต่อไปค่ะเป็นน้ำยาล้างจาน อันดับต่อไปเป็นน้ำซาวข้าว เร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตเร่งการแตกใบแตกยอด ดอกตุ่ม มาเริ่มกันเลยค่ะ เราก็มาตำเปลือกไข่กันเลยนะคะ มีแคลเซียมคาร์บอเนตและแมกนีเซียมคาร์บอเนตค่ะ ก็ตำๆโขกๆหรือปั่นตามสะดวกเลยค่ะตำเสร็จแล้วค่ะ เราก็ตักใส่ไปในน้ำซาวข้าว หรือน้ำสะอาดธรรมดาได้เหมือนกันนะคะสูตรนี้เลยค่ะ ดอกเพียบผลดกแน่นอนเปลือกไข่ที่เหลือนะคะ เราก็ใส่ผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตลงไปค่ะ ง่ายๆแค่นี้ค่ะ เพื่อนๆก็จะได้ปุ๋ยเปลือกไข่แบบง่ายๆ เสร็จแล้วเราก็ไปโรยค่ะ ต้นไม้ที่โทรมๆนี่บอนสีของแม่ก้อยนะคะ ตอนนี้ใบเล็กใบหดใบยุบหมดแล้วแม่ก้อยก็โรยที่หน้าดินแบบนี้เลย พริกมะเขือมะนาวผักกินใบก็โรยปุ๋ยเปลือกไข่ที่หน้าดินแบบนี้ได้เลยนะคะ ต้นโทรมต้นเล็กแคะแกน มดแมลงในดินเยอะค่ะแม่หอยทากเยอะค่ะแม่ก็โรยปุ๋ยเปลือกไข่สูตรนี้เลย ปุ๋ยเปลือกไข่ที่เหลือเพื่อนๆก็สามารถแพ็คใส่ขวดได้เลยนะ และเราก็มาทำสูตรไล่แมลงที่ง่ายที่สุดด้วยกระเทียมกันเลยค่ะ กระเทียมอยู่ที่ประมาณ1กำมือนะคะ ในกระเทียมมีสารซัลเฟอร์มีฤทธิ์เป็นกำมะถันมีแคลเซียมและมีฟอสฟอรัสอย่างง่ายๆ ถือว่าเป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงแบบธรรมชาติเลยค่ะ แก้อาการพริกใบหงิกใบงอพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้ง มดแมลงในสวนก็เยอะค่ะแม่ มดแมลงในบ้านก็มีค่ะแม่ ทำสูตรนี้เลยค่ะโขลกกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ตักกระเทียม ใส่ไปในปุ๋ยน้ำของเราเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ ไล่ยุงจิ้งจกตุ๊กแกในบ้านก็ได้นะคะ ทุกคนทดลองทำได้เลย เราก็ตักกระเทียมใส่ลงไปเลย สูตรนี้ไม่ต้องหมักนะคะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันที หรือเพื่อนท่านไหนจะหมักไว้ 3 วัน 7 วัน 14 วัน ยิ่งมีประสิทธิภาพสูงมากๆเลยค่ะ และน้ำหมักกระเทียมที่แม่ก้อยหมักไว้ครบ 14 วันเพื่อนๆดูสิคะ สีจะเข้มอย่างนี้ออกเป็นทองๆอย่างนี้เลยค่ะหมักกระเทียมอ่ะยิ่งหมักนานยิ่งมีประสิทธิภาพสูงแก้อาการพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งพริกใบหงิกใบงอปลูกแตงกวาไปแล้วใบเหลือง
คือน้ำ
ใช้น้ำหมักกระเทียมเลยค่ะ วิธีใช้นะคะ เราใช้ค่ะ 2 ช้อนโต๊ะต่อที่ฉีดพ่นขนาด 1 ลิตรนะคะ ใส่ลงไปเลย มดแมลงเยอะฉีดพ่นได้ทุกวันเลยค่ะ แม่ก้อยอยากจะแบ่งกลิ่นให้เพื่อนๆดมค่ะ กลิ่นกำมะถันนี่ฉุนมากๆ มดแมลงหนีไกลต้องสูตรนี้เลยค่ะ และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้สูงในการไล่แมลงและในการเป็นปุ๋ยด้วยนะคะ เราใส่เครื่องดื่มชูกำลังลงไปเลยจ้า เราใส่เครื่องดื่มชูกำลังลงไปเลยค่ะ 1 ฝาเร่งรากเร่งดอกป้องกันดอกร่วง ผักใบใบเขียวใบใหญ่ และสิ่งนี้นะคะ ก็คือผงชูรสค่ะใส่ลงไป 1 ช้อนชา รากตึม ตามด้วยสิ่งนี้ค่ะ น้ำยาล้างจานกำจัดมดแมลงได้ดีมากๆค่ะ ใส่ลงไป 1 ช้อนชาจ้า ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วจ้าเราก็ไปฉีดพ่นได้เลย ฉีดพ่นบนใบใต้ใบนะคะอุบอลสีแม่ก้อยใบใหญ่มาก แล้วก็ฉีดพ่นไปที่กอด้วยนะคะ ไม้โชว์ใบสวยใช้ได้เลย ช่วงนี้หน้าหนาวแล้วลมจะแรงนะคะ หน้าดินจะแห้งไวแม่ก้อยก็จะหาถาดมารองน้ำใส่ไว้แบบนี้นะคะหน้าดินค่ะแม่ก้อยก็หาใบไม้หรือใบก้ามปูนะคะ
และ
มาโรยไว้ที่หน้าดินอย่างนี้เลยค่ะ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นที่หน้าดิน
หรือเพื่อนๆสามารถใช้ถ่านมะพร้าวสับหรือขุยมะพร้าวปกคลุมหน้าดินได้
ว้าวผักกินใบแม่ก้อยใบใหญ่มาก เป็นปูเล่ค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นตระกูลเดียวกับคะน้านะคะ แล้วก็ฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ สูตรนี้ไล่แมลงไล่หนอนกลางคืนได้ด้วยนะ สำหรับผักใบที่มีลักษณะใบซ้อนๆกันอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็กดใบแล้วก็ฉีดสูตรป้องกันไล่แมลงสูตรนี้นะคะ ไปตามกระซอกใบด้วยนะคะเนี่ยก็กดๆอย่างนี้นะคะ และก็ฉีดลงไปเลยจ้า
ฉีดพ่นอย่างนี้เลย อีกกระถางหนึ่งค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยโอ้ผักน่ากินมาก อยู่ตอนไหนก็มาเด็ดไปกินเลยค่ะพริกจ้าพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งปลูกพริกยังไม่เห็นผลเลยยังไม่เปิดตาดอกนะคะเพื่อนๆจ๋าสูตรนี้เปิดตาดอกพริกได้ด้วยค่ะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆบนใบใต้ใบทางดินด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นให้ทั่วเลยเร่งเขียวเร่งใบเร่งยอดพืชผักโตเร็วทันใจแม่ก้อยพาเพื่อนทำฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนนะคะบำรุงได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดบอนสีสีสวยนะคะต้นไม้พืชผักงามติดดอกออกผลดีจ้าด้วยสิ่งนี้กันเลยนะคะไข่หนึ่งฟองค่ะเพื่อนๆออกเลยใส่ลงไปเลยจ้า โปรตีนและแคลเซียมที่พืชผักต้องการนะคะเปลือกไม่ต้องทิ้งจะใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะเร่งการแตกรากฝอยกันแบบง่ายๆนะคะสารไตรโคซานจากในครัวค่ะเพื่อนจ๋าเร่งดอกเร่งผลนะคะมีฟอสฟอรัสสูงนะคะด้วยกะปิเลยนะตักกะปินะคะ1ช้อนชานะคะเพื่อนจ๋าต้นไม้ไม่โตไม่งามต้องเจอกะปิเลยค่ะเพื่อนจ๋าเร่งการสร้างใบใหม่แบบนี้ก็ละลายกะปิเลยค่ะตักน้ำซาวข้าวเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่มีน้ำซาวข้าวก็น้ำสะอาดธรรมดานะจ๊ะละลายกะปิเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ของดีจริงเลยต้นไม้พืชผักไม่งามไม่ดกไม่สวยนะคะไม่เขียวค่ะแม่ก้อยอู้ทำไมช่วงนี้พืชผักของหนูเหลืองจังเลยค่ะนี่ใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆแม่ก้อยละลายกะปิเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ โมโซเดียมกลูตาเมตค่ะเพื่อนๆจ๋า1ช้อนนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะฟื้นให้เขานะคะกลับมาสวยเขียวใบดกอีกครั้งนะคะเครื่องดื่มชูกำลังเลยใส่ลงไปนะจ๊ะ2ฝานะจ๊ะ มีเปลือกไข่เยอะค่ะแม่ก้อยเอาตักได้เลยค่ะใส่ลงไปเลย1ช้อนค่ะเพื่อนๆเปลือกไข่นี่ก็จะดีนะไม้ต้นไหนนะคะที่ติดดอกแล้วจะมีปัญหาว่าสลัดดอกบ่อยมากๆค่ะแม่ก้อยคือขั้วดอกไม่แข็งแรงนะคะทำให้ขั้วดอกเหนียวนะคะติดดอกออกผลง่ายๆด้วยเปลือกไข่เลยค่ะน้ำหมักกระเทียมนะคะจะเป็นสูตรที่หมักแล้วหรือยังไม่ได้หมักนะคะได้ทั้งสองเลยค่ะ แม่ก้อยขอใช้นะคะสูตรที่ยังไม่ได้หมักนะคะเพื่อนๆเทใส่ลงไปเลยค่ะ1แก้วค่ะเพื่อนๆอ้าวที่เหลือทำยังไงคะแม่ก้อยใช้ต่อได้ไหมคะใช้ได้นะคะก็ตักน้ำซาวข้าวใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดนะคะไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลค่ะ นะจ๊ะโอเคค่ะเสร็จแล้วนะคะใส่ลงไปในน้ำซาวข้าวเลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลย ต้องใส่นะคะสารจับใบด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะยาล้างจานจ้าใส่ลงไปเลยนะคะ2ช้อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าผสมต่อน้ำ10 หรือ 20 ลิตรนะจ๊ะตามสะดวกเลยค่ะ ใช้เป็นปุ๋ยใช้เป็นฮอร์โมนนะคะแนะนำให้เพื่อนๆใช้ในช่วงเช้านะคะใช้ไล่แมลงนะคะใช้ในช่วงเย็นๆค่ำๆเลยนะมาเลยค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะมีถ้วยค่ะเพื่อนๆจะใช้ถ้วยเลยปลูกผักนะคะไม่ได้กินเลยค่ะแม่ก้อยมดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะมากๆใช้สูตรนี้เลยนะคะแม่ก้อยทำแล้วเห็นผลจริงค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ผักแม่ก้อยเขียวมากเหลืองๆเถอะค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเขียวแน่นอนใช้สูตรนี้เลยนะคะเพื่อนๆลาดรดเลยปลูกพริกค่ะอยากให้พริกดกกันแบบง่ายๆนะคะราดรดเลยค่ะ
เร่งดอกเร่งผลไม่ต้องรอนานค่ะปลูกต้นไม้พืชผักในกระถางนะคะก็ได้กินนะคะมะเขือค่ะเพื่อนๆจ๋า มะเขือนี่ชอบน้ำนะคะเพื่อนจ๋าอย่าให้น้องขาดน้ำนะอย่าลืมนะคะเราต้องมาใส่ปุ๋ยคอกทางดินนะคะเดือนละครั้งนะคะและต้องพรวนดินด้วยนะจ๊ะโอ้มะเขือยาวไปก้อย <laughs> น่ากินเลยนะเร่งดอกเร่งผลกันแบบง่ายๆผลดกดีจ้า ไปไหนนะคะเพื่อนๆจ๋าที่เหลืองๆนะเพื่อนๆจ๋าคือเขาจะมีเชื้อโรคอยู่ที่ใต้ใบค่ะก็คือแมงหวี่ขาวยาสูบนี่แหละ แล้วก็เด็ดทิ้งเลยค่ะเพื่อนๆไม่ต้องเก็บไว้นะจ๊ะเนี่ยมันก็เด็ดอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกันแบบง่ายๆนะคะก็สูตรนี้เลยนะ ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โห เคลแม่ก้อยต้นใหญ่มากเพื่อนๆจ๋าแม่ก้อยปลูกในเข่งอะค่ะโอ้โหนี่จะเข้าแบบปีกว่าๆแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นสูตรนี้เลยเร่งใบเร่งยอดค่ะเพื่อนๆจ๋าป้องกันราน้ำค้างราสนิมในช่วงเช้าได้ด้วยนะคะฉีดพ่นบนใบใต้ใบค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย ว้าวกวางตุ้งค่ะโตเร็วมากๆค่ะเพื่อนจ๋านี่ได้ตัดไปกินกับซุกี้แล้วนะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเร่งเขียวกันแบบง่ายๆแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยนะคะเพื่อนจ๋านี่ขึ้นช่ายค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย โอ้ต้นหอมโตเร็วมากๆค่ะเพื่อนๆนี่ได้เก็บกินไปหลายรุ่นแล้ว นี่ฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ โอ้กุหลาบแม่ก้อยดอกใหญ่มากเป็นกุหลาบไร้หนามค่ะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ แก้อาการใบหงิกใบงอใบเหลืองจุดด่างฉีดพ่นเลยค่ะ ยอดใหม่ใบใหม่นะคะเพื่อนๆเน้นฉีดเลยนะ ค่ะฉีดพ่นเลย
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยเลยนะคะ ต้นไม้ไม่งามไม่สวยทำสูตรนี้เลยค่ะทุกคน บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ